มึงคิดถึงลูกมึงไว้เลยนะกรรมที่มึงเคยทำรู้ป่ะกี่ปีแล้วลูกมึง30 กว่าปีถ้าลูกลงไปเนี่ยความเจ็บความปวดมึงจะหาย เอวเอวต่างๆหายแต่กรรมมึงไม่ได้หายไปนะกูไม่ได้แก้กรรมให้มึงนะกูช่วยเด็กนะเข้าใจป่ะแต่ถ้าเกิดเขาไม่ไปกูก็ไม่สามารถฝืนได้เพราะกรรมแม่งไม่ถึงโอเคนะ หลับตาอยู่ในสมาธิ ทำไมใกล้ พนมมือ หลับตานะหลับตานะ หลับตาหลับตาอิติปิโสภวายะมะราชาโนท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขังปโตนะโมพุทธายะท้าวเวสสุวรรณโนจาตุมหาราชิกายะขะพันทอพะทอภูริโตเวสสาพุทธพุทธังหลังพุทโธท้าวเวสสุวรรณโนนะโมพุทธายะนะไอเด็กน้อยหลานชายนะมึงลงมาจากร่างแม่มึงแล้วจับมาลงมาลงมาลงมามึงอยากไปแล้วกูรู้มึงอยากไปแล้วเอาจะไปเปล่าไอ้หนู ไปเปล่า มึงจะไปไม่ไปมึงอยากไปเปล่ามึงไม่ต้องห่วงแม่แล้ว ว่าไงไปไหม ไม่ต้องห่วงแม่นะ ไม่ต้องห่วงไม่ต้องโกรธไม่ต้องอะไรนะ จะไปไหมหนูกินน้ำแดงเปล่าเอาหน่อยไหมเอาน้ำแดงมาขวดหนึ่ง เอาน้ำแดงเย็นๆมาให้หลานชายกูแดกก่อนก่อนจะเกิด30 ปีแล้ว มึงดูไว้นะไอ้พวกที่ทำแท้งเนี่ยนะที่บอกว่าแม่งลูกไม่อยู่เนี่ย มึงเป็นหญิงเป็นชายวะ หญิงชาย ไปแล้วไปแล้วไปแล้วไปเกิดไปเกิดมึงได้ไปแล้ว แค่นั้นแหละ ไปนะรู้ไปหาคนที่พร้อม เยี่ยมึงกูมึงจะมาแต่ร้องอย่างเดียวอ่ะมึงโกรธแม่งเปล่า ไม่ เป็นผู้ชายเหรอวะ เป็นเด็กผู้ชายโอ้ยน่ารักเหลือเกิน อย่าไปเกิดเปล่า หิวไหม ไม่หิวนะแดกน้ำแดงก่อนแกะหลอดเลย ก่อนไปเกิดกินน้ำแดงนี่ก่อนบอกพญายมนะบอกว่าเด็กกูไอ้เหี้ย เด็กกูบอกเด็กกูรู้ป่ะ บอกเด็กกูแล้วมึงจะได้ดีเอานี่กินไปก่อนไอ้แดกก่อนอีห่าแดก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 มึงจะร้องทำไมกินก่อนอีห่า โอ้ยเหี้ยแดก โอ้ย เอ้ยเหี้ยแดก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 มึงก็แล้วมึงบอกมึงอยากแดกน้ำแดงอีห่าเฮ้ยเสียของ ไปเกิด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 รู้รู้รู้ดีใจดีใจดีใจดีไปเกิดกินน้ำก่อนจะได้สดชื่นเอากินก่อน กินแล้วก่อนแกะมาแล้วไอ้หนูกินเลยกินเลยกินเลยดูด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 นั่นแหละนั่นแหละอีห่าเอ้ยกินเข้าไป โอ้ยกินเข้าไป มึงดูนะมึงดูเป็นพยานนะกูไม่อายฟ้าไม่อายดินสิ่งกูทำคือเรื่องจริงไหมไอ้เหี้ยไม่ตอแหล ไปแน่นะ
ไปก่อน
ไปเกิดคนที่พร้อมนะรู้เปล่าแม่มึงก็ทรมานมานานแล้วเข้าใจนะหนูนะ นะเดี๋ยวเอาบุญกูไปแล้วกันนะคิวกูเยอะไม่มีอะไรจะคุยด้วยนะเดี๋ยวกูดูข้างบนกัน มึงบอกเป็นเด็กกูนะรู้ป่ะไม่มีใครกล้ายุ่งหรอกรู้ไหมหนู บารมีที่พระเจ้าได้สร้างมาตั้งแต่ในอดีตชาติและปัจจุบันชาตินะขอส่งผลให้มึงนะหลุดพ้นจากเวรจากกรรมนะให้มึงไปเกิดในภพภูมิที่ดีนะไปเกิดเป็นลูกคนนะที่เขาพร้อมนะทางเมทางเมตินางโหนตุสุขิตาโหนตุ ยาตโยนะส่วนบุญของข้าพเจ้าที่ให้มึงนี้นะขอให้มึงนะหลุดพ้นจากพันธนาการนะสัตว์เพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์นะเกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นนะจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดนะอย่าได้จองเวรแม่มึงอีกเลยนะเข้าใจนะไปเกิดกับคนที่พร้อมไอ้หนู จะมียักษ์มารับนะมึงไปกับยักษ์หรือเปล่า บริวารกูนะมารับไอเด็กคนนี้ไปนะมารับไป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 ไป ไป ลบเวลาล้มอย่ารับนะมึงจำไว้ ไอ้พวกลูกศิษย์กู มารับเด็กน้อยไปแต่เด็กผู้ชาย อย่าทำอะไรมันด้วย เฮ้ยไอ้เยี่ยวโทรศัพท์ไปด้วยนะ ไปลงเทพอ่ะ
ไปลงตรงไหนอะ
เดี๋ยวมึงโชคดีมึงมาหากูรอบนึงแล้วจำได้ไหมแล้วกูไม่ทำให้ไม่ใช่ว่ามันไม่มาหากูนะมันมาหากูรอบนึงแล้วนะกูบอกว่ามันยังไม่ถึงเวลาไม่ถึงเวลาเนี่ยมันจะเร่งไม่ได้มึงอย่าโกรธกูนะบางคนมาก่อหน้าบ้านกูทำไมกูถึงไม่ทำกูถึงไม่รับเพราะอะไร เพราะว่ามันถึงไม่ถึงเวลากรรมที่เด็กคนนี้จะไปอ่ะกูบอกถ้ามึงทนได้นะถ้ามึงมาอีกรอบนึงนะกูจะช่วยเด็กคนนี้ไปเกิดนะ กูก็ช่วย ไม่ต้องร้องอีกอ่ะ ไป จะร้องทำห่าอะไรมึงลูกไปแล้วอีหาย มึงต้องมากราบกูหรอกอุ้ยเหี้ยเบสิกขายแค่นี้กระจอกสำหรับกูจะเกิดมาเป็นคนไม่กี่ปีกูก็ตายห่าไปแล้วกูทำให้กูมีความสุขดีกว่าแดกเหล้าดีกว่าสนุกที่สุด มาเชิญ เอาไป อะไรนะ มึงค่อยมาเก็บไว้ก่อนเอาไปด้วยเก็บมามีโอกาสมึงรวยมึงดีแล้วค่อยมามึงเพิ่งรีบมาลูกไปแล้วความเจ็บปวดมึงจะไม่ปวดแล้วมึงจะหายปวดแต่ว่ากรรมยังอยู่นะกูไม่ได้แก้กรรมให้มึงนะโอเคนะไปเชิญ
น้ำแดงด้วยน้ำแดงด้วย
น้ำแดงไปด้วยเอาไปแดกเลยระหว่างทางนี่ของลูกมึงนะไปทำบุญให้ลูกมึงด้วย
เดี๋ยวไปกับผมใจเย็น
เดี๋ยวไปกับเขาจะได้ไม่ต้องเสียค่ารถ